รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อนุวัตทั่วไทย
คุณนวัดทำอะไรคะ
เอาครั้งนี้ไม่ได้ชวนมาเก็บทุเรียนเหรอ
ไม่ได้ชมทุเรียน
เอา
มันง่ายไป
เอาจริงเหรอ
เออ วันนี้สุดๆมียากกว่านั้น
ทุเรียนโดนพุงอยู่
ทุเรียนอะจิ๊บจิ๊บไม่เอาวันนี้
ง่ายไปเหรอ
เสี่ยงตายมากกว่านี้
โอ้โหแค่เริ่มต้นก็เกือบจะสูญเสียกล่องดวงใจเขตห่วงห้ามเขตปลอดอาวุธให้ทุเรียนซะแล้วพี่หนุ่ม <laughs> แล้วภารกิจที่โปรดิวเซอร์สุดโหดของเราเตรียมไว้ให้กับพี่หนุ่มจะเป็นอะไรอยากรู้จริงๆ
เดี๋ยว เอ้า มีชาวบ้านเขาทำอะไรกันนี่ เดี๋ยวสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เขาทำอะไรกันน่ะ
อันนี้ทำอะไรคะ
ทำอะไรพี่ทำอะไรอยู่อะครับ เอาโรยไปไหนพี่ บ่อไหนบ่อเนี้ยนะเดี๋ยว บ่อ โอ้
ใช่ นี่คือภารกิจวันนี้ที่หนุ่มต้องทำ
ภารกิจวันนี้คือจะต้องลงไปในบ่อนี้เหรอ
ใช่
ไอ้บ่อน้ำบาดาลเนี่ยนะ
วันนี้เราจะลงไปตามล่าหา อาหารในบ่อเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวพี่ อุ้ยนี่มันคืออุ้ยมันลึกอะกี่เมตรเนี่ยพี่
ประมาณ10 เมตรได้ค่ะ10 เมตรกว่า
10 เมตรกว่าๆจริงๆถามจริงถามจากใจนะ
ๆจ้ะ
หาอาหารที่อื่นไม่ได้แล้วเหรอพี่ <laughs> มันต้องลงไปในใต้บาดาลแบบเนี้ย
ถ้าเอาไม่ยากมันก็ไม่มีค่าสิคะ
อ้าว
เอาละสิครับพี่หนุ่มผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แต่ทีมงานของเรานี่สิเฮ้ยจะลงกันยังไงให้รอดลึกตั้ง10 เมตรโอ้โห ภาวนาอย่าให้มีใครสู่ขิตละกัน <laughs> เพราะง่ายๆก็ไม่ใช่ทีมงานอนุวัตทั่วไทยถ้างั้นลุยลุยลุย
มันสูงอยู่นะจริงๆมันคือบ่อน้ำโบราณใช่ไหม
บ่อน้ำปัจจุบันไอ้บ่อน้ำที่พ่อหนูขุดเนี่ยรุ่นพ่อหนูขุด
อ๋อคือเขาขุดเพื่อเอาน้ำไปใช้ในสวนทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วก่อนอื่นถ้าเราจะลงไปเนี่ยพี่เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรลงไปบ้าง
ถ้าอย่างผมเนี่ยไม่ต้อง ถ้าอย่างพวกพี่อาจจะต้องใช้บันไดหรืออะไร
อ๋อมันมีหลายขั้นหลาย step
ใช่ฮะอย่างนี้มีทั้งหมด9บ่อ
9 บ่อเราลงไป9 บ่อแล้วขึ้นมาเลยหรือว่าข้างล่างมันเป็นยังไงพี่พอลงไป
พอลงไปมันก็จะเป็นอุโมงค์เดินไปหา ได้แต่ละบ่อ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 ฮะ
เขาไปขุดยังไงอ่ะ คือเชื่อมกันได้อ่ะ
คือเขาใช้วิธีตองหมายถึงว่าเหมือนตองพลอยเหมือนเมื่อก่อน
นี่ภูมิปัญญาคนจันทบุรีเนาะเวลาเขาลงไปหาพลอยถูกไหม
ครับ
ก็ทำลักษณะคล้ายกัน
คล้ายๆครับ
4 คนกับทีมงานผมอีกประมาณ10 กว่าคนไอ้บ่อนี้มันสามารถรองรับได้หมดไหม
ได้ครับได้หมดข้างล่างลงไปได้กันหมดฮะ
แสดงว่าเป็นโถงใหญ่เลยเหรอ
โถงใหญ่ฮะ
นั่นหมายความว่าทีมงานทุกคนต้องลงนะครับ
โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวพี่หนุ่มของเราเนี่ยไม่ยอมลงคนเดียวทีมงานงานเข้าเลยทีเดียวโอ้ยรูก็เล็กทีมงานก็โอ้โห ทั้งตัวตึงตัวตึกทั้งนั้น <laughs> และเราจะรอดไหมเนี่ยงานเนี้ย
วิธีการลงยังไงพี่อยากพี่สอนผมก่อน
ก็ หย่อนตัวลงไปโรยตัวลงไปก่อนครับ
โรยตัวลงไปสไปเดอร์แมน
นี่ฮะ สไปเดอร์แมนครับ
จับอันนี้ก่อน
จับนี้ก่อนอ่ะผมเลียนแบบพี่หย่อนตัวลงไป
ก็หย่อนตัวลงไป แบบนี้ครับ
ครับ
คนแรกก็ต้องปล่อยให้มืออาชีพเขาแสดงวิธีการลงให้เราดูก่อน คือพี่เป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับทำไมมันดูง่ายจังแล้วก็ถึงเวลาที่บีบหัวใจทีมงานแล้วเนี่ยโอ้ยหัวใจตุ๊บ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 
ได้ครับ
เดี๋ยว โอเคไหม
โอเค แล้วก็
ช้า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 
ไม่เป็นไรครับตั้งแมนอยู่ข้างล่างหมดแล้ว
ช้าช้าๆโอเคไหม
<laughs>
ยังหัวเราะได้อยู่
ทำไมหัวเราะล่ะ
ยังหัวเราะได้อยู่
วันนี้เราได้เล่นเป็นสไปเดอร์แมนละ ปล่อยใหญ่ ไม่แต่ความรู้สึกคืออะไรรู้ไหมความรู้สึกอะไอ้ที่เหยียบอะมันชื้นเหมือนกันนะ
มันกวน
ไม่ความรู้สึกตอนนี้คือเรายิ่งลงมาลึกๆมันจะยิ่งลื่นยิ่งชื้นแล้วมันจะมีกลิ่นอับเล็กๆนี่นะมือสองฝั่งขาสองฝั่ง รวมทั้งใจต้องนิ่งมันถึงจะลงไปได้
แล้วใจคุณอนุวัฒน์ตอนนี้เป็นไงคะ
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมาได้ทุกที
โอ้โหแต่น้ำมันแบบ โอ้
เป็นยังไงพี่
น้ำเย็นมาก โอ้ ข้างล่างมันเป็นทางเชื่อมต่อไปเลยเดี๋ยว ตอนนี้ยังถ่ายไม่ได้ต้องให้ทีมงานโอเคเดี๋ยวให้ทีมงานลงมาก่อน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อ นี่พี่ เราลงมาแล้ว นี่คือเมืองใต้พิภพเมือง โอ้ เฮ้ยแต่ลงมานี่น้ำมันเย็นมากเลยนะพี่นะ
ครับ
อ๋อ อ๋อโห โห เฮ้ยมันเป็นอุโมงค์แบบกว้างมากตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันกว้างมาก อันนี้นี่คือเป็นลักษณะการเขาเรียกว่าอะไรนะสมัยก่อน
ตองบ่อมา
ตองบ่อตองบ่อก็คือค่อยๆมากระเทาะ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 เหรอ
ค่ะ ใช่ทีละหน้าจอบเนี่ยค่ะแล้วก็บางทีก็ใช้อีเตอร์ถ้าดินมันแข็งมาก
อ๋อ
มันได้สองอย่าง
ครับ
ก็คือเราได้พื้นที่ในการเก็บกักเก็บน้ำเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่เสียพื้นที่ด้านบน
อ๋อเหรอพี่อันนี้ผมถามแบบนี้เลยนะคือ
อืม
แล้วมันไม่อันตรายเหรอพี่อย่างเงี้ย
มันไม่อันตรายเพราะว่าสำหรับที่นี่นะคะเพราะดินที่นี่มันสามารถขุดได้แล้วมันมีการทรงตัวของมันได้อะ
อ๋อ
มันมีความแข็งตัวของมัน
เหมือนมันเป็น ผนังปูนเหมือนกันนะ
ใช่มันจะเป็นเหมือนลูกแร่เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันมีความเหนียว
อ๋อเพราะฉะนั้นไม่ใช่ทุกที่ที่มี
ใช่
ที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าทุกที่ที่จะทำได้
ใช่ค่ะ
ว้าว มันตัสมากแม่ <laughs> ใช้คนและเครื่องมือขุดพลอย สามารถสร้างเป็นอุโมงค์ในแต่ละบ่อ เชื่อมเป็นทางเดินถึงกัน กลายเป็นบ่อน้ำใต้พิภพหนึ่งเดียวในประเทศไทย
เหรอฮะแล้วปลามันจะมาจากไหนอะพี่
ปลาอันนี้เราเอามาปล่อยค่ะ
อ๋อพี่เลี้ยงปลาในนี่อีกเหรอ
ใช่แฟนชอบเลี้ยงปลาค่ะแฟนชอบเลี้ยงสัตว์น้ำ
ทำไมพี่ไม่เอาเลี้ยงข้างบนบ่อธรรมดาพี่ถามจริง
ไม่มีครับ คือเรามีที่แบบนี้เราก็เลยเลี้ยงแบบนี้ไปฮะ
เหรอพี่แต่ผมเดินกันมากับทีมงานผมยังไม่เห็นปลาสักตัวเลยพี่
ปลามันซุกก็มันไปอยู่บ่อนู้นหมดแล้วครับ
อ๋อเหรอแล้วพี่จะจับยังไงอ่ะ
ใช้แหครับ
ใช้แหทอดหาปลาเนี่ยนะ วันนี้เพิ่งเคยทำเหมือนกันเนาะเราจะทอดแหหาปลาใต้พิภพว่ะ <laughs> พี่ผมถามจริงเหอะพี่เคยหลงกันไหม
จ้ะ ไม่เคยหลงค่ะ
เออพี่หลงกันไหมเนี่ย
ไม่หลงครับเพราะมันระยะมันไม่ฟังประมาณถึงหนันหลงได้ครับ
เออเพราะเราอยู่ทุกวันเราจะชินว่าตรงเนี้ยถึงไหนแล้วอะเรามองขึ้นไปเราก็จะรู้ละ
เขาว่าไม่หลงเราอะหลง อ๋อ มันเชื่อมกันหมดเลยมันลึกลับซับซ้อน ถ้าเป็นเราหลงเป็นผมหลง
<laughs>
มิฉะนั้น ตอนหลงก็คือต้องมองหาแสงข้างบน
ยกข้ามหัวพี่เลย ยกขึ้น
แล้วค่อยขึ้นไปถูกไหมมีความ
อ๋อ
ค่ะ
สัมผัสว่ามีความรู้สึกว่าขาแล้วโดนปลาโดนปะ
ระวังนิ้วระวังนิ้วพี่เดี๋ยวหนูจับช่วย
มีไหมชนไหม
มีบ้างครับมีบ้าง
จับบันดอกโอเค
มีเนาะมีความรู้สึกว่า
รู้สึก อยู่
ใช่
รอมันเหมือนปลาดุกไหมพี่
ให้มันข้ามหัวลงไปพี่
ปลาดุกค่ะ
อ๋ออ่ะเราไปทางนี้ต่อครับ
โอ้ยทีมงานตัวตึงเกาะกันไว้ให้ดีๆนะเพ่ <laughs> ทั้งมืดทั้งแคบว่าแต่จะจับปลายังไงอ่ะผมยังนึกภาพไม่ออกเลยอ่ะ ตามไปดูกันช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
ได้ไหมเนี่ยพี่ โอ้กระวานนี้มากที่จันทบุรีที่เขาปลูกกัน
ใช่ค่ะ มีที่เดียวค่ะ ของจังหวัดจันทบุรีค่ะ
นี่
ค่ะ
โอ้โห เราสามารถทำได้เราสามารถกินของคาวและของหวาน
อะไรครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าปลามันอยู่บ่อไหน
เราจะรู้คือมันจะหาที่ลึกสุดอยู่ครับ
อ๋อ ผมรู้แล้วถ้าคนลงมาเสียงดังมันจะมาหาที่ลึกสุดมันก็คือบ่อนี้
มันจะหนีคนใช่ใช่
ตอนนี้ต้องกระจายทีมงานเดินต้อนปลาจากอุโมงค์เล็กมาอุโมงค์ใหญ่มาลุ้นกันว่าปลาจะหลงหรือว่าคนจะหลง <laughs> ผมว่าอย่างหลัง <laughs> และหลังจากทีมงานพยายามอยู่นั้นทั้งหว่านทั้งงมทั้งลากแหในที่สุด
มีส่งสัญญาโอ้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  ยังไงดีเดี๋ยว โอ้ โอ้ พี่เขาบอก กูยังไม่ตื่นเต้นเท่ามึงเลย ปลาอะไรนะพี่
ไม่ใช่ตื่นเต้นมึนอยู่
ปลามันเร็วเหรอ โอ้ดู ไหนอ่ะ ว้าวเย้ อุ้ยตัวใหญ่ ได้สักทีโอ้สุดยอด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 
มันนี่แบกขึ้นไปเลยเอา
อันนี้ก็คือเป็นปลาที่เราเลี้ยงไว้ถูกไหมพี่ ปีหนึ่งเราจะทำกินสักครั้งหนึ่งหรือว่าไงพี่
ปีนึงจะทำได้แค่รอบเดียวค่ะเพราะว่าน้ำมันจะแห้งอ่ะก็แค่ช่วงเดือนหรือ2 เดือนแล้วตัวขนาดเนี้ยพี่กินหนเดียวก็อิ่มก็เบื่อแล้วอืม
อ๋อ โอเค
แต่พี่ดูสีดูอะไรสิคะเห็นปะมันจะ
มันก็จะโอ้ย
อ้าว
โอ้ตกใจตกใจตกใจ อ๋อ
โอ้ย
มันได้แต่ปลาดุกอย่างเดียวไหมพี่ปลาอื่นได้ไหม
จริงๆปลาอื่นเราก็เลี้ยงได้นะแต่ว่าเราเคยเลี้ยงแต่ปลาดุกอ่ะมันก็เลย มันทนอ่ะมันกินดินมันอะไร
อ๋อมันทนมันทน
แล้วมันก็อยู่กับที่น้ำลึกได้
อื
อืม
มันเลยเป็นปลาใต้พิภพ
มันปรับตัว มันปรับตัวง่าย
อืม
ปิดจ็อบภารกิจจับปลาใต้พิภพได้สำเร็จว่าแต่ว่าตอนขึ้นเนี่ยนับคนให้ครบนะครับพี่ <laughs> เดี๋ยวมันจะเกิน <laughs> เอ้ยหรือขาดวะ
ได้ปลามาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นปลาใต้พิภพนะแต่จริงๆตัวนั้นเราปล่อยไปแล้วเรามีปลาตัวอื่นมาที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้เมนูเป็นอะไรครับ
แกงกะทิใบยอค่ะแล้วก็แกงเผ็ดกะวานค่ะ
ครับ โอ้กระวานนี้มากที่จันทบุรีที่เขาปลูกกัน
ใช่ค่ะมีที่เดียวค่ะของจังหวัดจันทบุรีค่ะ
นี่
สำหรับแกงกะทิใบยอเริ่มจากเคี่ยวกะทิกับพริกแกงให้หอมปรุงรสตามใจชอบและใส่เนื้อปลาลงไปเคล็ดลับคือต้องค่อยๆพลิกปลาทีละชิ้นไม่คนนะครับเพราะว่าจะทำให้เนื้อปลาแตกขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ใบยอลงไป พี่หนุ่มครับ <laughs> ผมจะไม่ทนเลยนะพี่ถ้าพี่ไม่เอามาฝากผมครั้งเนี้ย <laughs> เราต้องมีเรื่องกันแล้วล่ะครับพี่ <laughs> ดูสิดูตักมาโอ้ใส่จานโอ้ยน่ากินฝุดๆดูสิครับทั้งหน้าตามาทั้งกลิ่น
อันนี้คือเมนูแกงป่าปลาดุกนะคะแล้วก็ใส่กระวาน
ครับ
มาต่อกันที่เมนูแกงเผ็ดใบกระวานเริ่มจากผัดพริกแกงให้หอมปรุงรสตามใจชอบใส่เนื้อปลาลงไปเมื่อเนื้อปลาสุกก็ใส่ใบกระวานและปิดท้ายความหอมด้วยใบยี่หร่าโอ้ยแบบยั่วยั่วกันเลยจ้า <laughs> น้ำลายไหล <laughs> หิวข้าว
เสร็จแล้วนะครับผลงานของวันนี้นะครับแต่พี่ฮะเราอยู่ในสวนทุเรียนไม่ใช่เหรอ มันไม่คิดว่าจะมีทุเรียนอะไรมาแบบเป็นขนมเป็นผล
มีครับมีครับมีครับ
โอ้นี่โอ้โห
มีครับมีครับ
จังหวะเรากินของคาวก็ต้องมีของหวานนะฮะเดี๋ยวระหว่างที่ผมชิมพี่ปอกทุเรียนรอได้เลยนะครับพี่โอเค
ครับได้ครับ
ฟังเสียงแล้ว อันนี้คืออะไรกระดุมเหรอฮะ
กระดุมครับ
อ๋อ
ไม่ได้หล่ออย่างเดียวนะใจดีด้วย
โอ้ไม่ได้หลอดใจดีด้วย พี่ทำอร่อยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
จริง โอ้โห เออ อืม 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 เราสามารถทำได้เราสามารถกินของคาวและของหวาน อืมอืม พี่มันกำลังพอดีเลยอ่ะ
พอดีครับพอดีของอร่อยครับ
พี่มากินทีมงานกินกันได้เลยฮะกินกันได้เลยหรือมากินเร็วพี่มากินเร็ว
ยังไม่จบแค่นี้เรามาเมืองจันทร์เมืองแห่งราชาผลไม้จะจบแค่นี้มันก็ไม่ใช่ตัวตึงอนุวัตทั่วไทยนะเซ่ฮ่าฮ่าฮ่าช่วงหน้าจะพาไปบุกสวนทุเรียนเบญจพรรณหายากถ้าอยากกินต้องจองข้ามปีและตะลุยบุฟเฟ่ผลไม้ห้ามพลาดนะครับ
แล้วถ้าปีนได้นะวันนี้จะให้เลยนะ คือตัดได้เท่าไหร่ เอาไปหมดเลย
อ้าวโอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลมแรงอ่ะ หนึ่ง สอง สาม
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ทำไมมานัดผมเจอที่สวนทุเรียนเนี่ยฮะ
ก็เพราะว่าตรงนี้จะเป็นแหล่งทุเรียนเบญจพรรณที่เรานำออกขายตลาดแล้วก็จะเป็นพันธุ์ทุเรียนโบราณที่เชื่อว่าคุณหนุ่มอ่ะแทบจะไม่รู้จักเลย
ใช่
มีอะไรบ้าง
อ่ะดาวกระจาย
อันนี้คือดาวกระจายถูกไหมฮะอันนี้ชื่อพี่อะไรนะพี่
ดาวกระจายครับดาวกระจาย เอกครับพี่เอก
พี่เอก อันนี้คือดาวกระจาย ลักษณะของดาวกระจายมันเป็นยังไงครับ
นี่เลยค่ะ
จะเป็น ทรงประมาณนี้ค่ะแล้วก้นเขาจะบุ๋มถ้าหมอนทองเขาจะแหลม
อ๋อ ดาวกระจายเขาจะบุ๋มอย่างนี้ ปกติดาวกระจายถ้าเราขายโลเท่าไหร่ฮะ
ถ้าเราขายเป็นเนื้อพร้อมทานอยู่ที่โลละ 1,590
1,590 ดาวกระจาย ดาวกระจาย อุ้ยนี่ 1,590 บาทเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ทำไมมาถึงแพงอ่ะ
เอาเพราะมันเป็นพันธุ์โบราณแล้วใช่ไหมทั้งสวนเนี้ยมีดาวกระจายแค่2ต้นแล้วที่สำคัญต้นแต่ละต้นเนี่ยอายุเกิน50ปีมาถึงนี่แล้วก็ต้องมาตัดทุเรียนสิ
ต้นทุเรียนก็ต้องตัดทุเรียนสิครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้นนี้เหรอดาวกระจายพี่อ่ะ
ต้นนี้
ใช่
50 ปีมันสูงเนี่ยพี่
ค่ะ
อ้าวก็แน่นอนแหละเพราะมันอยู่มานานแล้วที่สำคัญก็คืออายุเยอะอยู่นานแล้วดูสภาพทรงแล้วถ้าปีนได้นะวันนี้จะให้เลยนะคือตัดได้เท่าไหร่เอาไปหมดเลย
อ้าวโอเค ทุกคนเป็นพยานปรบมือกันนะทีมงานปรบมือโอเคเยี่ยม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 ทุกงานปิดปรบมือกันใหญ่เลย
ตอนแรกก็อิดอิดออดออด <laughs> พอบอกว่าปีนเก็บเท่าไหร่เอาไปให้หมดเท่านั้นแหละ <laughs> พี่หนุ่มของเราก็พร้อมลุยถ้าเรื่องทุเรียนสู้ตายถึงไหนถึงกันใช่ไหมพี่หนุ่ม <laughs>
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลมแรงอ่ะ ลมแรงครับ โอเคนะ 1 2 3ไป
เห็นหรือยังเชื่อผมหรือยังถ้าเรื่องทุเรียนนั้นผู้ชายคนนี้ยอมพลีชีพ <laughs> ต้นก็สูงลูกก็อยู่ไกลพี่หนุ่มของเราก็ต้องไต่ตามกิ่งออกไปและใช้กรรไกรตัดแบบนี้นี่ตัดให้ขาดเลยชับชับโอ๊ยขอโทษผิดค่าย <laughs> อ๋อเขารวมกันแล้ว <laughs> ส่วนลมนั้นก็ช่างเป็นใจพัดแรงเหลือเกินโอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
เราไม่ค่อยเชื่อเราเป็นคนชอบพิสูจน์
เป็นยังไงคะ พิสูจน์คำก็เม็ดนึงอะเนาะ
ความรู้สึกคืออะไรรู้ไหม เหมือนกินเม็ดบัว
อ๋อ
เหมือนกินเม็ดบัวคือไม่ได้มีกลิ่นของทุเรียนเลย
ใช่มัน
มันอ่ะ
หอมสวย
หอมสวยมาก
บางทีก็จะสีขาวกว่านี้อีกก็มีค่ะ
ดาวกระจาย
มันจะเหลืองแล้วมีแอบมีอมส้มไม่ได้แบบไม่ได้รุนแรงเหมือนชะนีต้องบอกก่อน มันแล้วดอกมา ได้กินอร่อย
พอดูตอนนี้เสร็จในใจทุกคนจะบอกว่าไปจันทบุรีกันเถอะเพราะว่า จันทบุรีบุฟเฟ่เยอะมากบอกเลยอร่อยมากครับ
เพราะจันทบุรีไม่ได้มีดีแค่ทุเรียนครับพี่น้องฤดูกาลบุฟเฟ่ผลไม้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วจ้า
บุฟเฟ่สวนผลไม้ตอนนี้คนโอ้โหเต็มรีสอร์ทหมดเลย
เต็มทุกวันเลยค่ะ
ที่นี่เรามีไฮไลท์อะไรบ้างครับ
ไฮไลท์ของเราคือทุเรียนนะคะทุเรียนของเราจะเป็นเบญจพรรณหลากหลายสายพันธุ์
อ๋อหลากหลายสายพันธุ์นี่ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะมาบุฟเฟ่สวนผลไม้ที่นี่
ค่ะ
เราคิดเป็นโปรโมชั่นยังไง
อ๋อโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะเราจัดโปรราคา999 บาทพร้อมที่พักค่ะจุกๆเลยค่ะ
ยกตัวอย่างนะครับวันนี้ครับแหม คือมาไหนๆมาทั้งทีเราก็เกรงใจมากๆเลยนะครับ
อร่อยมากเลยค่ะนะคะเพราะว่าเราเป็นทุเรียนแบบว่าออร์แกนิก เราไม่ฉีดยาไม่พ่นสารใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเราเป็นที่พัก
นี่กินทุเรียนแล้วก็ต้องเบียร์มังคุดฮะ
กินราชาแล้วก็ต้องกินราชินีค่ะ
ฟินมาก
ทานทุเรียนทานผลไม้เสร็จร้อนๆเราก็ลงสระว่ายน้ำพูลวิลล่า
อ๋อ
มีครบเลยค่ะ
มีครบเลยนะครับแวะมาได้นะครับชบารีสอร์ทนะครับ
เมษานี้อย่าลืมหนีร้อนมาเที่ยวไทยฟื้นเศรษฐกิจชุมชนที่จันทบุรีกันนะครับเสาร์หน้าอนุวัตทั่วไทยจะพาไปไหนต่อรอชมสนุกแน่นอน <laughs>
อนุวัตทั่วไทย